ตกแต่งร้านเหล้ายังไงให้โดดเด่นดึงลูกค้าได้ดี คุณต้องลองดูคลิปนี้ก่อนครับ วันนี้ผมจะมีตัวอย่างร้านเหล้าร้านหนึ่งครับ ที่เขามีการใช้แสงไฟและการตกแต่ง prop ต่างๆ ที่น่าสนใจเลย ลองไปชมกันครับ ร้านเหล้าร้านนี้ครับ เป็นร้านเหล้าร้านหนึ่งที่อยู่ที่ประเทศจีนครับ อย่างที่คุณรู้ครับว่าประเทศจีนเนี่ยเวลาทำอะไรเขาทำสุดอยู่แล้ว ร้านนี้ครับเขาตกแต่งด้วยไม้ประดับบนข้างฝาครับ รวมถึงการตกแต่งเพดานฝ้าต่างๆ เขามีการใช้ prop มีการตกแต่งด้วยแสงไฟ คุณลองดูสิครับว่าร้านนี้มีเสน่ห์ด้วยการตกแต่ง prop และแสงไฟขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของบันไดเหล็กที่สามารถขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้ การใช้โทนสีต่างๆ การจัด prop คุณเห็นไหมครับว่าร้านนี้มีการตกแต่งที่ลงตัวครับ ในส่วนของโซนที่นั่งต่างๆ เขาก็จะมีการตกแต่งและมีการแบ่งเป็นโซนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในที่มีการตกแต่งด้วยโซฟาและโต๊ะใหญ่ ด้านนอกที่สามารถรองรับลูกค้าได้เป็นกลุ่มเล็กๆ เขามีการจัดโซนที่อย่างน่าสนใจครับ ในส่วนของมุมนักร้อง เขามีการจัดเวทีครับ เห็นไหมเขามีทั้งป้ายที่บอกชื่อร้านด้านหลัง มีการตกแต่ง prop ด้านหลังของนักร้อง ตรงนี้ครับ มันทำให้นักร้องเวลาขึ้นไปร้องเนี่ยดูโดดเด่นมากกว่าการจัดเวทีแบบเรียบๆครับ ในส่วนของหน้าร้านเห็นไหมครับ เขามีการแสดงออกถึงความเป็นธีม คือร้านเนี่ยเขามีกิมมิคและมีธีมที่แสดงถึงความเป็นจีนสมัยเก่าครับ เพราะฉะนั้นการตกแต่งเนี่ยเขาจึงใช้ไม้ครับที่ฉลุเป็นลวดลายเป็นอักษรต่างๆ มาตกแต่ง บวกกับการใช้แสงไฟซ่อนต่างๆ ที่น่าสนใจครับ ดูแล้วน่าดึงดูดเรียกเข้าร้านได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของแสงเลเซอร์ อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ เขาสามารถยิงเลเซอร์มาที่พื้นครับ เป็นตัวอักษร และตัวอักษรนั้นเนี่ยก็คือชื่อร้านของเขา เห็นไหมครับ ผมมองว่าตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราสามารถนำมาปรับใช้ในร้านเหล้าของเราได้ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูดอย่างหนึ่งเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือการตกแต่งร้านเหล้าที่ผมนำมาให้คุณได้ดู เห็นไหมครับ การตกแต่งร้านของคุณให้ดูมีธีม มีกิมมิค มีการใช้แสงไฟที่น่าสนใจและโดดเด่น สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับจะสามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านของคุณได้เป็นอย่างดี และหากคุณเป็นหนึ่งที่เราจะตกแต่งร้านเหล้าแต่ยังไม่มีมืออาชีพดูแล ทักหาเราได้เลยครับ